กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมการเขียนโปรแกรมเพื่อสั่งงานไม้กั้นรถ ซึ่งให้คุณครูได้เขียนโปรแกรมการสั่งงานไม้กั้นรถ ให้บอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์สั่งงานให้ไม้กั้นรถทำงานได้ ไปชมกันเลยครับ
เปิดโปรแกรม ArduBlock เลือกคำสั่ง Structure เลือก Setup Loop เลือกคำสั่ง Serial Com วางใน Setup เลือกคำสั่ง Port Monitor วางใน Loop อ่านค่า Analog Input Pin A0 ทำการหน่วงเวลา 200 millisecond เลือกบอร์ด Arduino Uno เลือกพอร์ต และทำการอัปโหลด ทำการอ่านค่า Serial Monitor พบว่าความเข้มแสงอยู่ระหว่าง 747 ถึง 749 และเมื่อนำไฟฉายมาส่องที่ LDR Sensor จะมีความเข้มแสงเพิ่มขึ้น แต่เมื่อนำมือมาบังที่ LDR Sensor จะมีความเข้มแสงลดลง ต่อไปเลือกคำสั่ง Logic เลือกคำสั่ง if then เพื่อกำหนดเงื่อนไข กำหนดค่าถ้า Analog Input A0 น้อยกว่าเท่ากับ 500 ซึ่งคุณครูสามารถนำค่า Analog ที่ได้จาก Serial Monitor มาทดสอบโดยประมาณค่าการเปลี่ยนคำสั่งชิ้นงานของตนเอง
ถ้า Analog Input A0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 500 จะให้หลอดไฟ LED Pin 13 เปิด และจะให้ Servo Motor Pin 12 หมุนไปที่ 0 องศา
ซึ่งในการปรับมุมคุณครูสามารถปรับมุมให้เหมาะสม เพื่อให้แขนไม้กั้นรถทำงานได้สมบูรณ์มากขึ้น
ทำการหน่วงเวลา 3,000 millisecond ทำการเพิ่มเงื่อนไข else โดยให้หลอดไฟ LED Pin 13 ปิด และให้ Servo Motor Pin 12 หมุนไปที่มุม 90 องศา ทำการอัปโหลด เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับการเขียนโปรแกรมสั่งงานไม้กั้นรถ มาทดสอบกันเลย